สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ พี่ป๋องเองค่ะ วันนี้นะคะพี่ป๋องก็มีของเล่นมาให้ทุกคนที่ทุกคนต้องชอบค่ะ เพราะว่าอะไรคะ ทุกคนต้องทาลิปถูกไหมคะ พี่ป๋องมีลิปที่สวยๆ เป็นแดงน้ำตาลนะคะ เป็นแดงดำน้ำตาล ซึ่งเหมาะกับคนที่ผิวเข้มนะคะ คนผิวเข้มเนี่ยพอทาแล้วหน้าก็จะเด่นขึ้นนะคะ แต่ถ้าคนผิวขาวก็จะทาแล้วเนี่ยหน้าก็จะหวานขึ้น ก็มาดูกันเลยค่ะ ก็คือเจ้าแท่งนี้เลยนะคะ ลิปเบอร์สิบของแบรนด์ภาพรนะคะ เดี๋ยวพี่มองท้ายดูเนาะ ขออนุญาตนะคะ มองเห็นนะ นะคะ ลิปเนี่ย เห็นอะไรไหมคะ เห็นอะไรไหมคะว่าสวยขึ้นมาทันทีเลยค่ะ อ่า สวยขึ้นมาเลยนะคะ แท่งนี้นะคะ ปกติหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะ ช่วงนี้เขา อ่ะ เขามีโปรนะคะ เห็นไหมน่ารักเนาะ เออ เหมาะสำหรับคนผิวขาว ถ้าใครผิวขาวเนี่ยหน้าก็จะน่ารักขึ้น หวานขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครเป็นสีเข้มนะคะ ก็จะดูเซ็กซี่นะคะ เหมือนที่บอกเลย เห็นไหมคะ ก็ถือว่าดีมากๆนะคะ ตอนนี้แท่งละร้อย ถ้าใครอยากได้นะคะ ต้องรีบกดตอนนี้เลยนะคะ เอฟ ตอนนี้เลยนะคะ ภายในวันนี้เท่านั้นนะคะ แท่งละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แต่ว่าคุณต้องเสียค่าส่งเองนะ เพราะว่ามันบาดใจมากๆค่ะ มันเซลลิ่งให้คุณเยอะมากเลยนะคะ จากหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทเหลือร้อยเดียว ใครอยากได้สีแบบนี้นะคะ ค่ะ เอฟ มาดูนะคะ